ชาติบ้านเมืองคือชีวิต เลือดเนื้อ และสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้นไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคน ที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไป โดยสอดคล้องเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีตรวจพลสวนสนาม เนื่องในโอกาสพระราชพิธีรัชดาภิเษก 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2514
ทอดสายพระเนตรยาวไกล ทรงพอพระทัยแย้มสวนทบทวนผลงาน พระราชดำริ ผลิใบหลากหลายโครงการทรงกลางแผนที่ตรวจทานเปรียบเทียบเนื้องานครั้งท่านเสด็จมา ดันดนดงดอยธุรกันดาร เหนือใต้อีสานออกตกพระสกนิกรศรัทธา เสโทหลังริน หยดดินเปลี่ยนฟินเป็นงา ลิ้นจีสตรอเบอรี่ใบชาหยดน้ำนำพากุ้งปลาเจริญพันธุ์ ร่มโพ ตอใหญ่กิ่งใบสาขา เสโทหยาดมา ดังน้ำทิพย์สวรรค์ หยดที่ใด ชาวไทยร่มเย็นที่นั่น เสโทสวรรค์ ท่านเสกสรรบันดา น ทอดทิพยเนตรยาวไกล ตำบลหนใด ยังรู้พระภูพิบาล ร้อนกลายเป็นเย็นรอดทุกเข็นดังปาฏิหาริย์ฝนหลวงพระราชทานตกทั่วถึงกันกันน้ำทำนา ทอดทิพยเนตรยาวไกล ตำบลหนใด ยังรู้พระภูพิบาล ร้อนกลายเป็นเย็นรอดทุกเข็นดังปาฏิหาริย์ฝนหลวงพระราชทานตกทั่วถึงกันกันน้ำทำนา